แพทย์เตือน เลี่ยงได้จะดีมาก อาหาร 5 อย่างต่อไปนี้ กินบ่อยส่งผลต่อร่างกายมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปัจจุบันมีอาหารการกินให้เลือกกินมากมาย ยิ่งผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาในการทำอาหารกินเอง ส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะซื้ออาหารแบบสำเร็จรูปมาทาน ซึ่งอาหารเหล่านี้จะมีปริมาณของโซเดียมที่ค่อนข้างสูง ถ้าหากนานๆครั้งกิน ก็จะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเท่าไหร่ แต่ทว่าถ้าหากกินบ่อยๆ ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวเลยนะคะ อย่างวันนี้สุดติ่งได้นำอาหาร 5 อย่าง ที่แพทย์ออกมาเตือนว่าอย่ากินบ่อย เพราะจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งสูง มาเช็คกันค่ะ ว่ามีอาหารอะไรบ้าง 1. บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป นี่คืออาหารยอดฮิตเลยก็ว่าได้ ทั้งทำกินง่ายและไม่ต้องปรุงรสชาติอะไรเพิ่มเติมก็อร่อยลงตัวแล้ว ซึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะเป็นอาหารที่มีเครื่องปรุงแต่งรสชาติที่มากกว่า 25 ชนิด มีโซเดียมและผงชูรสในปริมาณที่เยอะมากเลยทีเดียว และอาหารประเภทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เป็นอาหารที่สามารถกินได้แต่อย่ากินบ่อย หรือกินเป็นประจำ เพราะถ้าหากกินบ่อยๆ จะส่งผลทำให้ร่างกายขาดแคลเซียมในเลือด ทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพกระดูก และทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคต่างๆตามมาได้ รวมถึงมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้สูงเช่นกันค่ะ 2. ไส้กรอก อาหารประเภทไส้กรอกจะมีการปรุงแต่งรสชาติให้อร่อยมากขึ้นเช่นกัน อีกทั้งยังมีปริมาณของโซเดียมสูง กินแล้วไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพแน่ๆ อย่างโซเดียมไนเตรตและโพแทสเซียมไนเตรต ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของไส้กรอก และสารเหล่านี้จะทำปฏิกิริยากับเอมีน ที่เป็นสารสำคัญในการก่อมะเร็ง ดังนั้นการกินไส้กรอกบ่อยๆ จะส่งผลทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ 3. คุกกี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่านี่คืออาหารกินเล่นที่มีรสชาติอร่อยมากๆ คุกกี้เป็นขนมขบเคี้ยวที่บางท่านอาจจะกินเล่นบ่อยๆ หรือบางครั้งก็สามารถกินจนอิ่มแทนข้าวได้เลย แล้วรู้หรือไม่คะว่าขนมคุกกี้จะมีสารปรุงแต่งรสชาติหลายชนิดเลยนะ อย่างซอร์บิทอล โซเดียมเมแทไบซัลไฟต์ซึ่งสารเหล่านี้ถ้าหากใช้ปรุงในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ เพราะถ้าหากร่างกายสะสมสารเหล่านี้ไว้มากๆ ก็จะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคร้ายต่างๆได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นโรคเบาหวานและโรคมะเร็งได้ แต่ทว่าขนมคุกกี้ก็เป็นขนมที่สามารถกินได้นะคะ แต่อย่ากินบ่อยจนเกินไป แค่นี้ก็จะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะ 4. ไอศครีม ด้วยรสชาติที่หวาน หอม เย็น กินแล้วรู้สึกสดชื่น จึงทำให้ผู้ที่กินไอศครีม สามารถกินได้อย่างอร็ดอร่อย จนลืมนึกไปว่าไอศครีมจัดว่าเป็นอาหารที่ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะคะ เพราะไอศครีมเป็นอาหารที่มีการปรุงแต่งด้วยสารแต่งรสชาติ สารแต่งกลิ่น และสารแต่งสี ที่ใช้ในการปรุงในปริมาณที่เยอะมาก และส่วนใหญ่ไอศครีมก็จะมีการนำสารเหล่านี้มาผสมรวมกัน จึงทำให้ไอศครีมออกมามีสีสันและรสชาติที่อร่อยขึ้น ดังนั้นถ้าหากท่านใดที่กินไอศครีมบ่อยๆ ก็จะทำให้ร่างกายสะสมสารเหล่านี้ไว้ ส่งผลทำให้สุขภาพย่ำแย่ และเกิดโรคต่างๆตามมาได้ ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี แนะนำว่าอย่ากินไอศครีมทุกวันนะ อาจจะกินอาทิตย์ละครั้งก็พอ แค่นี้ก็จะทำให้คลายความอยาก และช่วยลดปัญหาด้านสุขภาพได้แล้วล่ะค่ะ 5. ชานม นี่คือเครื่องดื่มที่เป็นของโปรดของใครหลายๆ คนเลยใช่ไหมล่ะคะ ชานมเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวาน หอม และอร่อยมากๆ กินแล้วร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า พร้อมสู้งานได้ตลอดทั้งวันเลยทีเดียว แต่สำหรับชานมนั้นจะเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบเป็นน้ำตาลในปริมาณที่เยอะมากๆ กินบ่อยๆ ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพแน่นอน เพราะนั่นจะทำให้ร่างกายสะสมน้ำตาลในปริมาณที่เกินความจำเป็น ยิ่งถ้าหากดื่มเป็นชานมใส่ไข่มุกด้วย ก็ยิ่งจะทำให้ร่างกายมีความเสี่ยงที่จะได้รับน้ำตาลที่มากขึ้นถึง 2 เท่า กินบ่อยๆ จะทำให้มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานได้ และถ้าหากกินเป็นประจำทุกวัน นอกจากจะมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานแล้ว ยังมีความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็งได้ด้วย ดังนั้นเพื่อสุขภาพที่ดี ควรเลือกดื่มเป็นชาเขียวร้อนที่ไม่ใส่น้ำตาลแทนจะดีต่อสุขภาพในทุกๆด้าน และหลีกเลี่ยงการดื่มชานม แค่นี้ก็จะช่วยให้มีสุขภาพดีแล้วล่ะค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ